กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้อยู่กับทีม 300 X Man U ครับผมทีม 300 ของเรา EP นี้ครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาดูทีมกันก่อนนู่นครับณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ทีมมันก็น่าจะลงตัวละในหลาย ๆตำแหน่งนู่นครับอย่างเช่นแนวรุกของเราที่จริงผมก็ happy กับลาสันแล้วนะครับมีเวนรูนี่ตัวนี้น่าจะแบบใช้ยาวๆไปเลยครับผมและล่าสุดทุกคนครับอันเดรสเปเรล่าตัวนี้แบบเข้ามือสุดๆด้วยนะฮะสำหรับทีมนี้ครับคลิปที่แล้วเราเพิ่งเสริมไปนะฮะสำหรับตัวเปเรร่าครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะมาเสริมตรงกลางรับตรงนี้ครับหรือว่าเป็นเซนเตอร์ตรงนี้ครับแต่ปรากฏว่าแหมราคาเปเรร่ามันลงมาพอดีนะครับก็เลยซัดเข้าให้ครับผมนะสำหรับเปเรร่าก็ตามนั้นเลยทุกคนนะสำหรับคลิปที่แล้วเนาะแล้วก็จะมีปีกซ้ายอย่างนานี่อย่างที่จริงนานี่ผมก็ happy นะครับถือว่าใช้ได้ยาวๆแล้วที่เหลือวันนี้ทุกคนครับจากที่ผมมองนะฮะจะมีด้วยกัน3ตำแหน่งนะครับหนึ่งเลยก็คือการรับที่เราจะเสริมตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเซนเตอร์แบ็กที่เราใช้ตัวเฟอร์ดินานด์อยู่เฟอร์ดินานด์เนี่ยผมรู้สึกว่าเดี๋ยวขยับขึ้นไปเป็นทางด้านของ LN บวก5ก่อนก็น่าจะเล่นได้นะครับส่วนแบ็กขวาตรงเนี้ยผมน่าจะซื้อเป็นทางด้านของเซคิโอเรกิลอนแต่เรกิลอนเนี่ยผมดูจากราคาและน่าจะค่อนข้างแพงนิดนึงทุกคนครับและคือบอกว่าจะเสริมคลิปนี้ก็จริงครับผมนะแต่คลิปนี้ไม่มี Battle Pass ครับไม่มี Battle Pass ครับผมไม่เป็นไรทุกคนครับผมนะวันนี้มีแพ็กเกจพิเศษมาทุกคนครับเป็นแพ็ค Homegrown Super Pack ทุกคนครับแพ็คนี้มูลค่า80 บาทต้องบอกว่า FC ผมเหลือประมาณ190 หรือว่า200นี่แหละทุกคนครับแล้วประเด็นคือผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เติมต่อนะตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยเราเติมไปทั้งสิ้นเนี่ย 2,400 บาทต้องบอกว่าผมเติมทุกครั้งที่มันมีทางด้านของโปรโมชั่นแลกเชลครับและคือ ID เนี้ยมันไม่ได้ใช้ตัว FC เยอะมากเพราะหลักๆเราเติมแค่ part ตัวแบบธรรมดาครับผมนะใช้แค่ 29,000 เท่านั้นนะครับแล้วคือผมเติมไป 2,400 ทุกคนครับแล้วเติมช่วงคูณ 2 เพราะฉะนั้น FC เราเหลือบานเลยทุกคนครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับจากกิจกรรมแมวนะกิจกรรมแมวน่าจะจบไปแล้วทุกคนครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูของก่อนนะฮะมีใบนี้ทุกคนครับผมนะจากกิจกรรมแมวนะฮะน่าจะได้มาประมาณ 30 เหรียญปะถ้าผมจะไม่ผิดแล้วก็จะมีใบนี้ครับยูโรครับผมเป็นการันตีบวก5อีก3ใบมันมาในตอนลดราคาพอดีทุกคนครับผมนะใช้แค่10เท่าไหร่เหรียญนี่แหละคุณผู้ชมครับคือมันคุ้มมากผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องจัดแล้วอย่างที่บอกครับ FC มันเหลือพอดีครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะ ID นี้เราจะไม่เติมเพิ่มอีกนานขั้นต่ำคือครึ่งปีหรือว่า6เดือนครับก็ตามนั้นทุกคนครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูแน่นอนนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวแล้วก็คลิปที่ผมลืมบอกไปนะผมทำคลิปเร็วก่อนปกติประมาณวัน2วัน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะพอดีมันมีงานทางด้านของลูกค้ามาแล้วเหมือนมันยังเลือกวันลงไม่ได้ผมขออนุญาตทำก่อนเลยแล้วกันครับถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วแบบเอ้ยไปลงวันอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลงให้วันที่1แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องอัพงานลูกค้าก่อนวันที่1เนี่ยผมก็อาจจะแบบเลื่อนมาเป็นวันที่2หรือว่าลงสักประมาณวันที่31นะครับยังไงก็น่าจะประมาณนั้นทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะทุกคน นะครับเอางานก่อนนะทุกคนครับ <laughs> จะได้มีตังค์มาไว้เติมทุกคนฮะขออนุญาตเอางานก่อนแล้วกันนะครับเอามาทุกคนครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรับตัวนี้มานะครับรวมถึงไอ้พวก CP ด้วยนะครับอย่างน้อยไม่มี Battle Pass ใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกแต่วันนี้เราจะได้ลุ้นการ์ดบวก8เนี่ย2ใบ นะครับแล้วก็จะมีพวกการันตีด้วยมีที่มันเป็นแบบลุ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะมันนะครับเพราะคลิปที่แล้วเราก็แบบเสริมกันจับคลิปที่แล้วแบบเปิดได้แบบโคตรดีคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเริ่มจากลอตเตอรี่ก่อนครับแล้วก็ตัวของรางวัล rank เนี่ยน่าจะเปิดครบทุก ID แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะทุกคนครับแล้วก็ไต่ขึ้น Challenger ทุก ID เหนื่อยมากผมบอกเลยนะ ID หนึ่งคือไต่แบบไม่ต่ำกว่า20เกมแล้วผมต้องไต่5 ID คุณผู้ชมครับเหมือนแบบอารมณ์มานั่งกดเป็น100เกมอ่ะโอ้โหแบบยังเหนื่อยเลยนะครับไปทุกคนครับมาดูครับผมนะ BP เริ่มต้นครับถ้าเกิดว่าได้เยอะหน่อยผมอาจจะไปซื้อเลกิลอนก่อนนะครับคลิปนี้แต่ถ้าเกิดว่าแบบมันค่อนข้างเกลือหรือว่าเปิดไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ก็อาจจะไปดูทางด้านของไอ้พวกกองหลังอะไรเงี้ยอาจจะเป็นทรงๆนั้นนะครับคุณผู้ชมลุยกันต่อนะครับตอนนี้เงินอยู่ที่10,000เดียวฮะโอ้โหเฟอร์ดินานด์เนี่ยน่าจะ 30,000นะครับแล้วก็กลางรับเนี่ยผมมองไว้เป็นทางด้านของปาร์คซีซีแต่ตอนนี้เป็นแสนแล้วฮะคุณผู้ชมครับ 150,000 M นะครับอ่ะเหลือตรงนี้อีกนิดนึงคุณผู้ชมครับ let's go ครับเบ็ดเสร็จน่าจะไม่เกิน160,000ทุกคนนะน่าจะประมาณ150,000นิดๆนี่แหละไม่น่าเกินนี้มากนะครับ 154,000 M นะครับมีเศษด้วยประมาณ500ประมาณนี้ทุกคนครับต้องเก็บตังค์เพิ่มอีกประมาณแสนนะการ์ดของเราเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้ทุกคนครับผมคิดว่าน่าจะเกิน150นะฮะจะมีพวกลุ้นนะฮะแล้วก็มีการันตีเนาะใบนี้ด้วยนะครับไอ้พวกการันตีทั้งหลายทั้งแหล่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไอ้พวกการ์ดบวก8ด้วยบวก8เนี่ยผมน่าจะเอามาเปิดที่หลังแล้วกันทุกคนครับ150ใบครับผมนะคิดว่าไม่มีการ์ดอะไรหลุดมานะครับถ้ามีก็คงจะเป็นไอ้พวกบวก5นะครับก็บวก5เราเยอะอยู่ฮะทุกคนครับวันนี้เราชิวๆทุกคนแล้วก็ช่วงนี้คือ ID Man U เราเริ่มเทพแล้วนะทุกคนครับเพราะฉะนั้นตัวเสริมมันน่าจะแพงแล้วนะโอ้โหจั๊วมาเลยครับน่าจะไม่มีบวก5หลุดสักใบนะผมคิดว่าครับแม่งไม่ถึงพันด้วย350ใบแรกครับเซตที่2ครับผมขออนุญาตใส่ลุ้นบวก5ไปสักประมาณใบ2ใบแล้วกันครับผมแบบไม่อยากเห็นภาพบาดตาบาดใจเปิดมาแล้วมันขาวจั๊วมันเจ็บนะครับคุณผู้ชมครับอุตส่าห์ออนมาตั้งนานไม่มีหลักพันนี่คือมันจี๊ดนะครับคุณผู้ชมครับนะโฮมโกรนครับอุ้ยไฟเลยเหรอเยอรมันปีกขวาอย่าบอกนะว่าการบวก8หลุดเนี่ยบวก4โอ้โหโทมัสมุลเลอร์ครับ 26,000 M โอ้ถ้าบวก5จะขนาดไหนครับเนี่ยโอ้เป็น3 ถึง 5ครับแต่บวก4มาครับมีนาธานอาเก้400โอ้โหที่เหลือหลักพันไม่มาครับคุณผู้ชมอยู่ดีๆก็มาเฉยเลยด้วยนะครับอ่ะการ์ดเราเหลือประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาเป็นการันตีบ้างด้วยครับสำหรับเซตนี้นะเดี๋ยวเอาใบนี้ด้วยทุกคนมาอ่ะตามนี้ทุกคนครับ5ใบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมันมีใบคัดด้วยนะยังไงก็เดี๋ยวไปเปิดกันคุณผู้ชม5ใบครับอันนี้คือลุ้นอยู่นะต้องบอกว่าลุ้นอยู่ครับเพราะว่าใบดีสุดน่าจะเป็นใบนี้ครับ106นะครับถ้าดวงดีหน่อยครับคุณผู้ชมจะได้เห็นไฟมาดูครับวันนี้มูลเลอร์มาแล้วฮะใบหนึ่งแต่แม่งบวก4อ่ะที่บวก5เป็นแสนมาเมื่อกี้โอเคไฟครับดีซีอิตาลี ปีกซ้ายเหรออินซีเย่ป่ะ อินซีเย่30,000เฮ้ยไม่แย่ 30,000 เอ็นครับมีฟอเรนซี่ครับผมนะฟอเรนซี่เนี่ย 5,000 นะครับ โอ้โหเชี่ยใบนี้ยังเกลือเลยคุณผู้ชม นะครับเบียรันเชียเลอร์ครับผมอ่ะประมาณนี้ฮะ เฮ้ยเอาอยู่นะทุกคนฮะใบนี้ครับโอ้แล้วใบที่ผมบอกด้วยฮะเป็นใบที่ดีที่สุดครับใบนี้ก็คือแล้วแต่ดวงนู่นครับผมมีเปิดได้ไฟบ้างไม่ไฟบ้างนะ แล้วแต่ ID เหมือนกันนะครับมาแต่ที่แน่คือกราฟเฟนแบกออกมาแล้ว2ใบจากที่เคยเปิดอะ ขอไม่ซ้ำครับโอ้โหไม่ไฟว่ะ
Nope.
โอ้โหนึกว่ากราฟเฟนแบกครับผมนะโลเมลูลูกากูฮะ ID นี้แมนยูครับเดี๋ยวเก็บไว้เป็นตัวสำรองได้ นะครับหลังๆผมเล่นแบบนักเตะสำรองค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับจะได้แบบอินหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับไต่แรงช่วงนี้ที่เหลือจะเหลือหลักๆ3ใบก็ผมนะจากกิจกรรมแมวนะครับ2อันก็คือใบนี้แล้วก็ใบนี้นะครับ108มีเลวานน่ะดาโลที่จริงผมก็อยากเล่นอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาตดูราคากูแรก่อนแต่ผมคิดว่าน่าจะขายไม่ออกปะ 16,000กูแรนะครับแล้วก็จะมีเลวานอะ เลวานผมว่าถ้าบวก5เนี่ยน่าจะมีราคาอยู่ 15,000 หรอ อ่ะผมเอาเลวานแล้วกันครับที่เหลือคิดว่าไม่น่าต้องคัดปะ108แฮร์รี่เคนเอาประตูออกแล้วกันครับ ใส่มาเป็นแฮร์รี่เคนอ่ะ น่าจะประมาณนี้ครับผมนะขาดตกบกพร่องใครก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะอัดคลิปไม่มีใครคุยด้วยคุณผู้ชมครับ3ใบ3ใบเน้นๆทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะไฟทุกใบแหละ นะครับมา ไม่มี Battle Pass แต่คุณผู้ชมจุใจกับไฟแน่นอนครับคลิปนี้ มาก่อนครับผม อังกฤษก่อนเลย CDM ดิแคนไลท์ป่ะไลท์ป่ะ ไร โอเค 30,000ไม่ราคาก็เหมือนเราเปิดพาร์ทเหมือนกันนะเนี่ย แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม3ใบเนี่ยถ้าจะไม่ผิดไม่ถึง100นะครับไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำครับ โอ้30,000นู่นครับผมคิดว่าผมเปิด Battle Pass ครับราคาประมาณนี้ ใบต่อไปครับคุณผู้ชมครับ จุใจแน่นอนแต่ขอให้ขายออกนะ <laughs> กลัวขายไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย แต่ stat สวยอยู่ครับคุณผู้ชม เยอรมันครับรอบนี้เซนเตอร์แบ็กเหรอลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์สวยงามเป็นแสน เฮ้ย นี่มันมากกว่าพาร์ทแล้วนะคุณ เอาล่ะครับคุณผู้ชม บันเทิงจิตบันเทิงใจแน่นอนครับคุณผู้ชมมีใครเลือกไว้ไหมฮะใบเนี้ย แต่เหมือนกิจกรรมแมวน่าจะหมดแล้วนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ใบสุดท้ายครับของการันตีครับ นี่ที่จริงรูนเกอร์อีกสักใบก็ได้นะ โอ้โห118เลยนะคุณผู้ชม มาดูครับ สเปนครับรอบนี้ทีมแชมป์ CM เหรอ ใครอะ ฟาเบียนลุย 60,000 ครับ ผมคิดว่าขายออกด้วยนะฟาเบียนรุยน่าจะเก่งอ่ะ118 60,000น่าจะออกอยู่ครับแล้วก็รูดิเกอร์เนี่ยผมคิดว่าขายออก 100% ครับ เฮ้ยผมว่าคุ้มอยู่นะไม่ถึง100ครับเปิดได้แบบรวมๆกัน 200,000 300,000 นะคุณผู้ชมฮะทีนี้เลยครับอยู่ที่ลุ้นบวก8ของเราละคุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมคิดว่าไฟน่าจะเยอะแล้วครับเพราะฉะนั้นครับ ขอไฟในทีเดียวไหม2ใบไปเลยครับคุณผู้ชมครับชอบใจผมฝากกดไลค์ด้วยคุณผู้ชมครับคลิปนี้เหมือนเราเปิด pass เลยนะแต่ไม่มี Battle Pass ครับ คลิปหน้าคุณผู้ชมจะได้ดูไฟแบบนี้อีกเพราะว่าคลิปหน้ามี Battle Pass คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันครับ มาดูฮะคุณผู้ชม ไปครับผม ขอไฟสักใบ เบิ่มเบิ่มคุณผู้ชมครับมาดูว่าปีอะไรครับผม สปอตไลท์ โอ้โหเรียบร้อยไอ้สามมาดี โอ้มีมาซิอุสนูเนสครับผมนะกับอาร์มันโดโบรจ้าของเราครับ ที่จริงตัวนี้8ก็แพงอยู่นะ มาสรุปรวมราคากันนิดนึงครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับรูดิเกอร์มีคนรับ โอ้โหหวานเจี๊ยบคุณผู้ชม มีคนตั้งรับแล้วจะเป็นต่ำหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม โอ้ราคาโอเคครับสูงกับต่ำมานิดนึงครับผมขาย120,000ทั่วแล้วกันนะถือว่าช่วยกันครับคลิปนี้ถือว่าดวงดีนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยเหมือนเดิมครับช่วงนี้ ตี 5นะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูนักเตะที่เรา mark ไว้ก่อนทุกคนครับณปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มจะต้องอัปเดตใหญ่แล้วทุกคนครับปัจจุบันตัวที่ผมอยากได้เนี่ยจะมีทอมฮีตันนะหาเวลาตั้งรับไว้นะเดี๋ยวผมเอามาตีเองนะสำหรับทอมฮีตันนะครับมีปาร์คด้วยครับที่ผมจะเอาไปเล่นในตำแหน่งของกลางรับปาร์คตัวนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมมันเป็นตัวที่เล่นปีกได้ครับผมนะเล่นแบ็คคือมันเล่นได้ทุกอย่างเดี๋ยวดูตำแหน่งก่อนครับนี่ฮะตั้งแต่หน้าต่ำกลางรุกยืนกลางนะครับซ้ายขวา CDM นะครับหรือแม้แต่แบ็ค stat ไม่ลดนะครับคือ stat ไม่ลดคือแบบไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยนึกว่ากุลลิตคุณผู้ชมนะครับแล้วดูนิสัยที่ให้มาครับมีงูนะอันนี้ผมชอบมากในตำแหน่งของกลางรับครับมีเลี้ยงบอลเร็วถ้าเกิดว่าจะไปเล่นแบ็คคุณผู้ชมครับมีทางด้านของ playmaker ครับถ้าเกิดว่าจะไปเล่นกลางครับหรือแม้แต่ปอดตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าทีมโดนนำเนี่ยยังจะเล่นได้ปกติเพราะบางตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนนำเนี่ยมันก็จะเอ๋อไปนะคุณผู้ชมก็น่าจะประสบพบเจออยู่นะฮะสำหรับเหตุการณ์แบบไอ้พวกแบบนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยมีปอดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันทุกคนครับคุณผู้ชมดูฮะตั้งแต่หน้ายันหลังยันแบ็ค stat ไม่ลดฮะตัวนี้แล้วก็จะมีทางด้านของริโอเฟอร์ดินานครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะขยับขยายมาจากตัว BTB ที่ผมใช้อยู่ประมาณ 7-8 พันทุกคนฮะคือไต่ rank Challenger ทุกวันนี้ก็ยากแล้วยากเพราะอะไรครับทีมที่เรากดเจอเนี่ยโอ้โห stat 130บวก8แม่งตัวกี่แสนกี่ล้านก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับแต่เรายังใช้ตัวนี้ฮะบวก5 7,000M นะครับคุณผู้ชมครับคือไต่ใน Challenger ทุกวันนี้ก็ถือว่าเนี่ยลำบากเหมือนกันครับเจอนักเตะวิ่งเร็วๆครับเพราะฉะนั้นครับจะถือโอกาสอัปเกรดซะหน่อยนะครับเนี่ยผมก็มองไปไม่ได้เยอะด้วยนะประมาณ 30,000 นะครับจากที่ผมคำนวณนะฮะตรงนี้ 30,000 ตรงนี้เป็น 60,000 แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บตังค์แล้วก็รอไอ้พวกรูดิเกอร์ขายออกเนี่ยผมคิดว่าผมเสริมเลกิลอนได้ นะครับเลกิลอนโหราคาแม่งขึ้นชิบหายเลยครับคุณผู้ชม อันนี้สูงไหมเนี่ยโอ้ไม่สูงครับโอ้แต่ถ้า27ผมไม่ไหวนะคุณผู้ชม ถ้าจะให้ผมซื้อเลกิลอนเนี่ยในราคา27เนี่ยผมไม่เอานะครับคุณผู้ชมตอน ID หลักที่ผมทำแมนยูผมได้เท่าไหร่เอง200,000เองนะครับแล้วนี่คือ ID ที่แบบไม่ได้เติมเหมือน ID หลักอ่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอครับเดี๋ยวราคามันก็น่าจะเหวี่ยงมาครับถ้าเกิดว่ามันมีกิจกรรมใหม่ๆนะครับแม่เกือบลืมด้วยครับมีกิจกรรมสายฟรีอีก1กิจกรรมทุกคนครับแต้มตัวนี้ผมรับไปแล้วนะครับแล้วก็เหลือเนี่ย 2,500 แต้มคุณผู้ชมครับ 2,500 เนี่ยผมจะแลกเป็น การ์ดไหมล่ะ คลิปนี้ผมคงไม่เอาตังค์หรอกนะเพราะตังค์วันนี้เราถือว่าเราร่ำรวยแล้วแต่คุณผู้ชมคนไหนที่แบบอยากชวนผมแนะนำเป็นตังค์นะผมว่าน่าจะคุ้มสุดนะครับแต่เดี๋ยวเรามาชั่งใจกันก่อนไหมคุณผู้ชม แมนยู นักเตะอังกฤษแมนยูมีใครบ้างอันนี้คือพยายามถามหาสำรองแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเพราะใบนี้ผมเกลือผมมักเปิดได้แบบตัว 7-8 พันอ่ะ112อะไรเงี้ยเอ๊ะหรือว่าอีกสักรอบไหมแต้มมันจะได้แบบเหลือศูนย์พอดีคุณผู้ชม third time lucky ไหมมันจะมีคำฝรั่งบอกว่า third time lucky ก็คือแบบครั้งที่3เนี่ยมักดวงดีเสมอเว้ยคุณผู้ชมครับมานี่จะเป็นใบที่3ของผมนะฮะยังไงก็อ่ะแลกมาแล้วกันครับวันนี้ ไหนๆก็แบบเปิดการ์ดมาบึ้มบั้มซัมเบ้แล้วฮะมาดูครับว่าจะเป็น third time lucky แบบที่ฝรั่งก็ชอบพูดหรือเปล่านะครับหรือว่าจะแค่คิดไปเองนะครับคุณผู้ชมเอามาครับ Team of the Season ครับผมนะ24 TOTS คุณผู้ชมครับชอบฝากกดไลค์หน่อยทุกคนครับตั้งใจทำมากฮะสำหรับซีรีส์การทำทีมนะครับคุณผู้ชมไปครับขอไฟเถอะ ยังไม่เคยเปิดใบนี้แล้วไฟเลยนะคุณผู้ชม มาไม่มาครับเรียบร้อย 7,000 ป่ะ โอ้โหเชี่ยหนักกว่าเดิมอีก 4,900 เปเป้ โอ้โหกูทำอะไรลงไปวะเนี่ย
A few moments later.
เดี๋ยวเรามารับตังค์ครับผมนะตอนนี้ขายออกหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนครับผมนะดูทรงละวันนี้มี 300,000 แน่ๆคุณผู้ชมครับหลังจากใช้คูปองเรียบร้อยครับผมนะเราจะได้เงินมาตรงนี้ครับ 194,000 M เฮ้ยอย่างเงี้ยอาจจะมีโห 300,000 กว่าๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมรับเลยแล้วกันนะฮะมานะครับเบ็ดเสร็จครับผม 300,000 คุณผู้ชมดูฮะ 355,000 M ครับคุณผู้ชมครับที่จริงผมก็อยากได้เลกิลอนนะแต่ผมไม่อยากซื้อแบบราคาสูงผมตั้งสัก 25 แล้วกันคุณผู้ชม นะครับผมบอกไปเมื่อเช้าบอกว่าผมจะไม่ซื้อเกิน 250,000 นะครับเพราะฉะนั้นก็ 250,000 นี่แหละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตั้งรับไปเลยครับในเมื่อเหลือตังค์ 100,000 ก็จัดไปครับผมนะเฟอร์ดินานด์ที่เราตั้งรับไว้เมื่อเช้าใช่ไหมครับวันนี้ก็ยังไม่มีขายไหมราคามันร่วงลงมาด้วยคุณผู้ชม โอ้โหมันน่าจะหายากหรือเปล่าวะคุณผู้ชมครับการ์ด LN บวก5น่าจะไม่มีให้เปิดหรือเปล่าเนี่ยผมตั้งรับเอา3 4แล้วกันไหมนะครับไหนๆก็ขนาดนี้ผมตั้งสูงเลยแล้วกันคุณผู้ชม นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของปาร์คนะครับโอ้แต่ปาร์คเหมือนราคาขึ้นปะคุณผู้ชม เมื่อเช้าเท่าไหร่เมื่อเช้า 30,000 กว่าๆปะ โอ้ราคาขึ้นเป็นหมื่นเลยเหรอ คุณผู้ชม <laughs> ชิบหายนะครับเพราะงั้นก็โอ้มันแพงอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชม115เองอะนะครับหรือเราไม่เอาดีปะ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือคาเซเมโร่ครับแต่คาเซเหมือนจะ200,000นะครับ มันจะมีคาเซปีหนึ่งอะเนี่ยปีเนี้ยทุกคนครับ ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากลองนะแต่ราคาก็น่าจะแรงพอสมควรในเรื่องของเกมรับก็น่าจะเป็นคาเซเมโร่แหละทุกคนครับสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดมาเทียบกับปาร์คก็จะได้2เท้าแต่มันก็โอเคนะทุกคนครับปาร์ค stat ไม่แย่อุ้ยแต่ถ้าเกิดว่ามาดูจริงๆก็เหมือนปาร์คจะคุ้มกว่าครับในราคาเท่านี้ทุกคนครับปาร์คแค่ประมาณ 40,000 แต่คาเซคือเรียกได้ว่า 290,000 นะครับท่านก็เอาปาร์คแหละคุณผู้ชมครับ 46,000 เลยเหรอโอ้โหเชี่ยแพงชิบหายเลย ผมไม่อยากซื้อราคานี้เลยอ่ะคุณผู้ชม นะครับมีคนตั้งต่ำอยู่2คนเดี๋ยวถ้างั้นผมลองตั้งสักประมาณ4ถ้วนแล้วกันอะ 40,000 ถ้วนคุณผู้ชมครับ อ่ะเหลือตังไว้ 30,000 เก็บไว้ในคลิปต่อๆไปแล้วกันครับถ้ากับว่าผมตั้งเลกิรอนเนี่ย25แล้วก็มีปาร์ค 40,000 นะครับจากนั้นมีเฟอร์ดินานด์ 34,000 M ครับเป็นเศษตรงนี้ครับประมาณ 300,000 กว่าๆนะครับ3ตัวครับก็เป็นว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวเล่นชุดนี้ไปก่อนแล้วกันนะผมนะสำหรับไฮไลท์ของเราทุกคนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมารับ3ตัวนะผมตั้งรับไว้แล้วล่ะนะครับถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็เดี๋ยวเพิ่มตังเอานะฮะคุณผู้ชมครับแต่ผมคิดว่าราคามันน่าจะมีการร่วงลงมาสักนิดสักหน่อยนะรู้สึกว่าแต่ละตัวนะยกเว้นตัวเฟอร์ดินานด์น่ะอีก2ตัวคือค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นไปก่อนเนาะคุณผู้ชมครับผมชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ด้วยแล้วกันครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวมีไฮไลท์ก็ผู้ชมได้รับชมกันนะครับแต่อาจจะเป็นชุดเก่าก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรคลิปหน้ามี Battle Pass ครับผมนะยังไงฝากติดตามไปด้วยครับสำหรับทีม 300 X Manchester United นะครับชอบใจฝากกดไลค์เยอะๆนะทุกคนครับจะได้ดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบซีรีส์แบบนี้กันนะครับผมนะยังไงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันคุณผู้ชมครับผมไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ